ย้อนกลับไป สาม ปีที่แล้วนะครับคริสเตียน อีริคเซ่นเกือบจะต้องลาโลกนี้ไปฮะเขาวูบกลางสนามเลยในเกมนัดเปิดสนามยูโรคราวที่แล้วในนามทีมชาติเดนมาร์กนะครับแล้วก็อย่าว่าแต่กลับมาเตะบอลเลยครับจะกลับมาใช้ชีวิตเนี่ย ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อย่างไร แต่ว่าวันนี้ครับเขากลับมาครับไม่ใช่กลับมาธรรมดานะครับในรายการเดียวกันเนี่ย อีริคเซ่นยิงประตูได้ในเกมนัดแรกของเดนมาร์กในยูโรคราวนี้ สาม ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะกับอีริคเซ่นเดี๋ยวเดนัทมาเล่าให้ฟังนะครับ เหตุการณ์หัวใจหยุดเต้นของคริสเตียน อีริคเซ่นนะครับต้องบอกว่าโอ้โหมันกลายเป็นมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ของวงการฟุตบอลเลยครับอนาคตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้ายกับอาชีพนักฟุตบอลว่า จะเตะบอลได้หรือเปล่านะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าวูบกลางสนามแบบนี้มันไม่ค่อยมีใครกลับมาได้นะครับหรือกลับมาก็ไม่ใช่การเล่นในระดับสูงซึ่งในตอนนั้นเนี่ยแม้ว่าแพทย์เนี่ยจะสามารถนำเขากลับมาจากความตายได้แต่อีริคเซ่นเนี่ยกลับเหมือนตายทั้งเป็นนะครับเพราะว่าเขาถูกแจ้งว่าเขาไม่สามารถที่จะเล่นฟุตบอลได้อีก ตอนนั้นเนี่ยอีริคเซ่นอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะครับเล่นให้กับอินเตอร์มิลานซึ่งหลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปนะครับหลังจากที่เข้ารับการรักษาเนี่ยก็มีการแถลงนะครับจากคณะกรรมการการแพทย์ของประเทศอิตาลีเนี่ยว่าอีริคเซ่นจะไม่สามารถเล่นในอิตาลีได้นะครับมันเป็นเรื่องของตามกฎในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งแน่นอนพอมันเกิดขึ้นแบบนี้ครับอินเตอร์มิลาน มันก็เลี่ยงไม่ได้ครับที่จะยกเลิกสัญญากับอีริคเซ่น ไม่มีใครผิดครับอีริคเซ่นไม่ผิดอินเตอร์มิลานก็ไม่ผิดไม่ได้ใจร้ายด้วยเพราะว่ามันก็เสี่ยงเกินไป นะฮะซึ่งอีริคเซ่นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลับมาคิดนะครับว่าเขาจะเอายังไงต่อและเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะสู้ต่อครับเขาอยากจะเล่นฟุตบอลเขาได้ทำการปรึกษากับครอบครัวนะครับว่า direction ของเขาเนี่ยเขาจะไปทางนี้ก็คือเขาจะพยายามที่จะฟิตร่างกายและกลับมาเตะฟุตบอลให้ได้เขาทำการฟื้นฟูร่างกายนะครับตามแพทย์แนะนำอย่างเคร่งครัดนะฮะซึ่งแพทย์เนี่ยเขาก็หวังแค่ว่าให้อีริคเซ่นเนี่ยคือแพทย์เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป้าหมายอีริคเซ่นเนี่ยคือการกลับมาใช้ชีวิตปกติ ไม่ใช่การกลับมาเตะฟุตบอลเต็มที่เนี่ยก็คือแค่เตะบอลแบบเล่นๆขำๆเกมการกุศลหรือเตะบอลกับลูกอะไรอย่างเงี้ยมันได้หรือเปิดโรงเรียนสอนฟุตบอลเตะบอลเนี่ยอ่าอันเนี้ยพอไหวแต่กลับมาในระดับอาชีพเนี่ยโอ้โหแพทย์ไม่กล้าการันตีเลยนะครับแต่อีริคเซ่นสู้ครับ เขาสู้พอพลังใจมาพลังกายมันก็มาครับสุดท้ายอีริคเซ่นเนี่ยอยู่ในจุดที่สามารถกลับมาซ้อมได้อ่ะพอมาซ้อมซ้อมดู ก็ปรากฏว่า work เขาไปซ้อมกับโอเดนเซ่นะครับทีมในบ้านเกิดของตัวเองแล้วก็มาซ้อมกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งเป็น สังกัดเก่าของเขา นะครับเขาทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถกลับมาลงสนามได้เขาสามารถเล่นฟุตบอลได้แม้ว่าแน่นอนครับเขาอาจจะผ่านไอเหตุการณ์ที่มันหนักมาแล้วก็ไม่มีทีมไหนเนี่ยอยากจะเสี่ยงกับอีริคเซ่นนะสุดท้ายเนี่ยมันมีอยู่หนึ่งข้อเสนอนะครับก็คือ จากฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมระดับกลางค่อนไปล่างของพรีเมียร์ลีกครับให้โอกาสกับคริสเตียน อีริคเซ่นให้กลับมาสู่ทีมอีกครั้งในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ให้โอกาสกับอีริคเซ่นซึ่งอีริคเซ่นคว้ามันโดยไม่ลังเลจริงๆเนี่ยระดับฝีเท้าของอีริคเซ่นเนี่ยมันเกินเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนนะมันมันต้องไปอยู่กับทีมใหญ่อะระดับของอีริคเซ่นในตอนนั้นอายุก็เพิ่ง ยี่สิบเก้า ย่าง สามสิบ เองนะครับฉะนั้นมันต้องอยู่กับทีมใหญ่แต่ว่า ตอนนั้นทีมใหญ่มันไม่มีใครอยากเสี่ยงกับอีริคเซ่นหรอกนะครับต่อให้สุดยอดเคยสุดยอดขนาดไหนมันก็มีความคลางแคลงว่าแล้วจะยังเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วจะยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วสภาพร่างกายคุณมันเป็นอย่างไร อีริคเซ่นอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับได้ลงสนามไปช่วงสั้นๆนะฮะเป็นช่วงท้ายของฤดูกาล สิบเอ็ด นัดด้วยกันนะครับแต่แค่นั้นเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ทั้งโลกได้เห็นว่าเขากลับมาแล้วครับเขาเล่นได้เขาสามารถเล่นได้โดยไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพใดๆทั้งสิ้น ในช่วงปิดซีซั่นนั้นสิ่งที่เขาพยายามเพียรพยายามมาก็สำเร็จผลครับเขาได้รับการติดต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคุมทัพของเอริกเทนฮากครับให้เข้ามาสู่ทีมแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่กลับมาอีกครั้งของอีริคเซ่นครับ ในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอีริคเซ่นกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมครับสองปีที่เขาอยู่กับทีมเนี่ยเขาลงเล่นไปถึง เจ็ดสิบสอง นัดซึ่งถือว่าเยอะมากนะอาจจะมีสำรองหลายแมตช์อยู่เหมือนกันแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญคนหนึ่งของทีมครับได้แชมป์กับแมนยูสองรายการนะครับทั้งลีกคัพแล้วก็ เอฟ เอ คัพในปีล่าสุดนะครับสิ่งที่อีริคเซ่นได้แสดงให้เห็นนะครับก็คือเขามีความมืออาชีพสูงมากเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นนักเตะที่โค้ชประทับใจนะเพราะว่าเป็นตัวอย่างของการเป็นมืออาชีพนะครับเรื่องของการวางตัวเขาไม่เคยอิดอ่อนเลยครับกับการที่ต้องมาเป็นตัวสำรองในบางนัดนะฮะ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหแกแทบจะการันตีตัวจริงนะถ้าเป็นยุคเมื่อก่อนนะครับอีริคเซ่นอาจจะไม่ได้สุดยอดมาในอดีตนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในระดับมาตรฐานที่สูงเขากลับมาติดทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็ไม่ใช่แค่ติดทีมครับเป็นตัวหลักด้วยแล้วก็ในยูโรครั้งนี้นะฮะ รายการที่เกือบจะเป็นรายการสุดท้ายในชีวิตเนี่ยเขากลับมาครับแล้วก็ทำประตูได้ในเกมนัดเปิดสนามโดยบังเอิญพอดีนะครับนัดเปิดสนามคราวนี้กับคราวที่แล้วแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแน่นอนนะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าเดนมาร์กจะจบรายการนี้ยังไง เขาพวกเขาไม่ใช่ตัวเต็งอยู่แล้วครับการแพ้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดคาดอะไร แต่เชื่อเถอะครับว่าไม่ว่าเดนมาร์กจะชนะหรือว่าจะแพ้นะครับแต่สำหรับคริสเตียน อีริคเซ่นนะครับเขาได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็คือ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้แหละครับนี่คือคริสเตียน อีริคเซ่นหัวใจของเขามันยิ่งใหญ่และก็น่ายกย่องเหลือเกินครับ